ค่ะพี่น้องค่ะเอามาฮอดแล้วค่ะบ่ฮู้ว่าสิซื้ออันคนไข้คือสิกินบ่ทันได้โอ๊ยคือมืดแท้ค่ะมาฮอดห้องแล้วค่ะฮอดโรงบาลแล้วค่ะมาเยี่ยมเยี่ยมหญิงแหล่ค่ะ
เจ็ดโมงประมาณ
เห็นยังไงคะสวัสดีค่ะ
ไปแน่
ใครแน่แล้วบ่วะแต่ว่าท่านได้กินหยังบ่ฮึอะไร
ก็ให้กินข้าวมื้อเช้า
คนหลายหลายเนาะโอ้โหพี่น้องข้างนอกก็คนเต็มอยู่
เมื่อวานนี่บ่ได้หลาย
อืมฉันก็บ่ฮู้สิซื้ออิหยังมาให้เพราะว่าฉันเธอคือยังสิกินบ่ทันได้
โอ้ยข้อยบ่ได้กินอิหยัง
ก็เลยซื้อแต่อันข้าวกล่องสองกล่องนึกว่า
อืม
มาฝากผู้อันเฝ้า
ใจหลาย
เฮ้ยเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ๆมากับไผ
มาผู้เดียวสิขึ้นมาซื้อเครื่องอันสังฆทานสิเฮ็ดมื้อวันเกิดนั่นล่ะแล้วก็สิลงไปอันตั้งกล้องก่อนมีแต่อันพ่ออันน้องแฟนในบ่เฝ้า
อืม
เฮ้ยเห็นอยู่ดอกค่ะนอนแองแมงอยู่เห็นอยู่
นอนยังแมงสิโตเนาะ
ยังกินได้แต่น้ำบ่ได้นี่คืออะไรน้ำบ่ทันกิน
น้ำก็กินเทื่อละน้อยเทื่อละนิด
อาการมันเป็นจังไดคะมื้อเสีย
โอ้ยฉันเจ็บแต่สามมื้อ
ไอ้ที่ว่าเจ็บกระเพาะเจ็บกระเพาะนะประจักษ์
อ่ะมื้อนั้นมื้องานวันเกิดนางอำมาลานั่น
อ่ะ
ที่ฉันว่ากระเพาะแล้วก็ฉันว่ากระเพาะขึ้นแต่ว่าบ่กินนำเขาเจ้า
อืม
แล้วก็ตื่นมาแล้วก็เมื่อนอนฝังเมื่องานบุญของเขาเด้
อืม
แล้วก็โลกออกมาแล้วก็เขาเอิ้นว่ากินแกงหน่อไม้ไทยคีบแล้วก็มานอนนอนได้ตื่นหนึ่งคิดว่ากระเพาะมันขึ้น
อืม
ทำมาก็เลยไปซักยาไปซักยามายังคือบ่ได้ซักอยู่
อืมยังเคยแหงเคยแหมบ่
ตาย อัน ตื่นมาก็ไปซักอีกแต่คืนน่ะบ่ได้นอนเบิดคืน
อืมแล้วขึ้นมาผ่านะตอนจักโมง
ประมาณวันประมาณแต่บ้านหาโมงเขาก็ไปกวดที่เกาะ
หึเขาเป็นก็
ว่าไปกวดที่เกาะ
เออแล้วเขาว่าเป็น
มันเขาว่าใส่ตี
เออแล้วก็เลยกลับมาผ่าอยู่เมืองเฮา
แม่ตะกี้เขาเจ้าก็ว่าสิส่งอันบาทในโรงหมอเขาเจ้าค่ะ
เออมันต้องพักอีกจักมื้อ
จังว่ายังบ่ฮู้
นี่ล่ะค่ะว่านี่ก็เอ้ายังแหละไปยังโรงพยาบาลเลยขึ้นมาเยี่ยมเพิ่นเลยขึ้นมาเวียกแล้วก็อันมีพี่เพิ่นว่าให้ซื้อของเยี่ยมยายแหล่ยายแหล่ยังทันได้กินอีหยังให้เป็นเงินก็แล้วกัน <laughs> ให้เป็นเงินก็แล้วกันให้เพิ่นไปซื้อเองบัดเพิ่นกินได้เลยนะคะจากพี่นายค่ะ
ตอนนี้กินหยังก็บ่ได้
ตอนนี้กินหยังบ่ทันได้ก็เลยซื้อแต่ข้าวกล่องมาฝากพ่อน้องแฝดพี่น้องเอ้ยอันนี้เงินจากพี่นายนะคะฝากเยี่ยมเจเล่นะคะ <laughs> หายไวๆหายเร็วๆแลนดงๆนะคะเพิ่นอัน
ขอบใจหลายๆเด้ อ สาธุ
เพิ่นม่วนอันมื้อวันเกิดอามาลาสงสัย
งาน ม่วนได้เต้นก็บ่ได้เต้น
<laughs> ย่านว่าเอ้ยมันบ่ได้เต้นแล้วมันลงใส่ติ่ง
กินเบียร์แล้วเขาสามสี่เจ้าว่ากระเพาะขึ้นมาซะ
เออ
หากอจะรอว่าซะ
ช่วงนี้มีแต่เป็นกระเพาะขึ้นแม่นั่งก็กินบ่ได้
กินเดี๋ยวนี้กินยังบ่ได้ได้ดอก
อืม ว่าสิเซิร์นมากินวันเกิดอยู่เราบ่ได้จัดหรอปะ <laughs> มากินกับปุ้นกับปากไปซื่อๆนั่นแหละ
บ่สิถ้าไปงานบุญบั้งไฟบ้านเจ้า
โอ้ยบังไฟกะหาบ้างหญิง
อ้าวงวงดน
บ้านครับพี่ได้อยู่บ้านนั่นแหละ อยู่บ้านนั้นเออ
วงดนตรีบักใหญ่บักเต
อยู่น้องของทองเธอสิหายทันบ่คะ
นิสัยน้องของทอง
เอากับไอ้บรรณารามพี่ทางขึ้นอโศกเลย น้องกองทองวัดป่า
มันมีวัดบ่
เออเคยศาลาเคยศาลาหน่อยๆวัดป่า
อ๋ออันวัดที่ทางไปเป่านะบ่
อืม
อืม
วัดหนองกองทอง กับบ้านคึมนั่นล่ะ ไม่ได้สิ
เออเขาจะมาเจาะ
จอบเท่านี้
อืมเมื่อนำแล้ว
เออ อ๋อ เฮ้ยน้องบัดสิเป็นกับบัดยางนะคะ
บ่ได้ลงแต่ฟันบ่
อืม หรือว่ามัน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 ใส่จริงนะมันก็เกี่ยวกับกรรมพันธุ์อยู่บ่
โอเคกรรมพันธุ์จะใส่กรรมพันธุ์จะข่อยมีบ่
บ่ได้เคยหมอเคยไปผ่าใส่จริงเนาะ ก็เป็นขึ้นมาเองของมันนั่นแหละเนาะบ่เกี่ยวดอก แล้วเมื่อคืนมีอะไรกันมาเนาะ
ยังมีกันอยู่สองคนนี่แหละ
เออ ยาไปไปเนาะ อีกจักมือสองมือเขาสิได้ลงไปพักฟื้นอยู่บ้านแล้วสิ
มันสิประมาณนั้น
ให้ย่างเลยบ่ย่างอยู่บ่ ย่าง
ก็ยังบ่ได้ ข้อยก็ลงอยู่
หักเงี้ยวหักหยังแล้วบ่ ตอนพามา จื้อยังได้อยู่บ่
บ่ได้ใส่ยาสลบ
เอานั่นบ่ เออเนาะ
ใส่แค่ยามึน
อืมผ่าสดเลย แต่เก่าเขาจะใส่ยาสลบ
มันก็มึนแต่ไข้
อืม
จึงที่ขึ้นมานี่ก็รู้สึกเลย
อ่าแหละอืมเสียว
เอา ย้านคิดว่าก็มันเจ็บอยู่บ่บ่เจ็บหมอว่า
อืม มันบ่เมื่อยเนาะ ของมันใส่ยาซ่ามันก็ บ่ได้รู้สึกหยัง
อืมถ้าบ่ใส่ยาชามันก็มึน
มาฉันก็บ่ได้ถามบ่ได้ฉันก็ย่างออก <laughs> คือว่าบ่อันนั้นเด้ บ่แม่นของเพื่อนเขาธรรมดาเขา
แม่น
และผ่านี่เฮาเสีย
ใช่
เสียงอาจสิเบาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ธรรมดามันก็บ่ได้เสีย
กาเสียงดัง
ก็ให้แต่ค่าน้ำค่าในเขาเจ้าไป
แม่นบ่ อืมของทำไอ้มีอันนี้เนาะ
อืม
ไอ้สำมะโนครัวขึ้นมา
ให้ค่าน้ำค่าในเขาเจ้าไปสอง
อืมๆๆค่าแบบคนดูแลว่าซั่นซะ ทางพยาบาลคุณหมอเพิ่นนะ ก็คล้ายๆคือแบบ หยังบัตรทองอะไรเนาะคล้ายๆแบบประมาณนี้แหละทางฝั่งไทยก็ได้
อืม
บ้านเฮาก็บ่ได้เสียหลายอยู่แต่เขาเป็นเมื่อก่อนนี่นะเสียหลายนะ สองสามหมื่นเลยนะ
เออแม่น
อืมแต่ว่าผู้มื้อนี้ก็ ก็คือฟรีว่าซั่นซะมีแต่ให้ ค่าน้ำค่าในหมอเพิ่นไปก็แล้วแล้วแต่น้ำใจ มื้อนี้คนหลายหลายเมื่อวานก็หลายอยู่ดิ
เมื่อวานนี่บ่ได้หลายเมื่อวานน่ะเป็นวันอาทิตย์
อืมเพราะว่า มื้อนี้วันจันทร์เนาะ
อืม
คนไข้ก็หลาย เต็มทางเขามา มันก็สิมาซื้อเครื่องสังฆทานเลย
เธอบ่ได้ก็สังฆทาน
ฉันสิเฮ็ดบุญวันเกิดฉันนี่แหล้วฉันก็ลงวัดลงไป เฮ็ดผ้าขาวเป็นต้นให้พ่อให้แม่ค่ะ
เนาะเจ็บ
เดี๋ยวเอ้ย วันเกิดของเราวันเจ็บของแม่
มีเงินปวด
เห็นอย่างไรเฮ็ดต้นเฮ็ดผ้าขาวขนาดก็พอ ไม่แรงมากอ่ะ เฮ็ดข้าวปุ้นสิเฮ็ดเป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็ คือสิบ่ได้มีดอกแนวกินแนวดื่ม เพราะว่าตัวเองกินบ่ได้แล้วเด้ คันหมู่มากกับตัวเองก็นั่งเซมเล่อยู่
เอากินบ่ได้ก็ให้หมู่กินเดี๋ยวก็นั่งเบิ่งหมู่แต่ว่า
บ่ได้กินบ่ได้ก็กระเทยแล้วบ่ให้หมู่กิน
อย่าลืม
อย่าลืมแต่ว่าตัวเองกินบ่ได้
กินบ่ได้ก็นั่ง
ว่านี่นะเวลาชวนไปบุญว้ายบ่ได้ไปดอกฮ้อน มื้อนี้ก็ยันมันตกมื้อนี้มันตกมื้อนี้เพราะว่ามันสิตกวันที่สิบห้าเนาะ
เมื่อวานก็ออกมาแต่ห้องผ่าตัดใหญ่เจ็บห้องก็ห้อง
อยู่บ่ได้เลยเมื่อวานนี่นะ จักข้าวของแอ แป๊บนึงก็เย็นอยู่บัดออกมาตี
โอ้ยก็ค่ำเลยก็จะออก
มันก็ฮ้อน เมื่อยแล้วแล้วมันก็ได้ สิไปแว่ยิงล้านพี่น้องเอ้ยฮะทักในเฮือนแม่ยาเลิงนั่นพักกันเต้นแซวๆอยู่ นี่มันในขนุนน่ะ
อืม
จักนางอยู่ใส่ หรือว่านางเมื่อละหาหรือว่าจะ ท่านได้โทรถามนาง ตกลงเงินที่พี่นายฝากเยี่ยมกะให้ซื้อของกะไว้ให้เพิ่นซื้อ เองก็แล้วกันบัตรเพิ่นกินได้พุ่นแล้วนะ
ใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวก็หายแหละค่ะ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเออ
จ้าเดี๋ยวก็หายเลยล่ะค่ะ มีแต่คุณสามีของเธอนะคะนอนเฝ้า กลางคืนกับมีแต่สามีนะคะไม่ได้หนีป้าข้างค่ะ กำลังใจกับคือผัวเลยนะหญิง หาผู้ใด
มันหลายคนมันก็บ่ได้
อ่า
แออัด
แม่นมันเอาไปมองพักมองเช้าเขาก็บ่
อันนี้ยังใครที่นี่ยังบ่มีไผ
อืม
มีแต่เฮาคนเดียว
ผู้พานมันบอก ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ฮ้อนอีหลีโหล ไปเป่าซะนะก็ไปเป่าอีกมื้ออื่นก็คือสิ หยุดบัดนี้เพิ่นสิเป่าสิจอดสิหยังให้เด้
เออไปเป่าหยัง
โอ้ย ไปเป่านางละอองคำ
อืม
เป่าบ่แม่นสิพอสองอาทิตย์พู้นบ่ เที่ยวอยู่ภูบ้านลาดบกแต่ละมื้อลาดป่าไปจั่งซั้น
ข้อยบ่ไปเป่าแล้วก็ยังดุนแล้วบ่
อืม
จะลืม ยังบ่ไปกินเครื่อง
เครื่องมันจะกระปุกแล้วนะ
จัก เออกระปุกสามปุกสี่ปุก
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่มาฮอด
มันบ่ได้เป็นไวเนาะ
มาฮอดพี่ก็สิบโมง
มันบ่ได้เป็นไว แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กินอะไร
แม่น
หิวอยู่บ่
มื้อนี้ยังใครยังได้กินน้ำข้าวต้ม
อ๋อ
เมื่อวานนี้หิวใส่สิขาดเมื่อคืนนี่ก็หิว
อืม
หิวบัดนี้ใส่มันโคหั่นเด้ อ้า
อ่าแล้วจักจักมื้อเพิ่นจะให้กิน
มื้อกินมื้อเช้านี่นะ
อ่าๆๆ
อดตั้งแต่เช้าวาน บ่ได้กินข้าวกินน้ำน้ำก็บ่ได้กิน
นั่นก็น่าเป็นนั่นเรื่องกระเพาะแหละ
แม่นบัดนี้กระเพาะมันมาขึ้นที่บ้านนี่นะหิวข้าวน้ำก็บ่ได้กิน
อืม ก็สิเป็นโรคบ่อืม นี่คือตัวยา
มันร้อนก็มานอนพี่โอ้น้ำก็บ่ได้อาบ
อืม <laughs> เช็ดเอา เช็ดเอา โอ้ยพี่น้องกินใช้กระตุกแบบนี้แบบตะกี้ว่าโอ้คือบ่ได้ซื้อน้ำแบบนี้
เออ เขาเอามาให้เมื่อวานเนี่ยเขาว่ามีเอามาให้ก็บอกแล้ว
อืม มื้อนี้คือบ่ทันได้ขึ้นมาบ่
ยังบ่ทัน ไม่ใช่เป็นตอนบ่าย
แสดงว่านางซีมาก่อนเพื่อนค่ะวันนี้ <laughs> ไม่ว่าอยู่เมื่อวานอ้าวนางยังอีกแหละแต่ว่าดีแล้วว่าจะเป็นแล้วกันเนาะเพราะยากว่ะ ขึ้นเขียงค่ะหญิงแรกขึ้นเขียง โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยจักหน้อยจังสิ
จะยอขึ้น
อ่า สิจังใดอ่ะไปหาหญิงหลาไปจังใด <laughs> ก็เลยโทรถามนาง เจเลพักผ่อนซะจะได้กระหายไวๆขอบคุณสำหรับพี่นายเด้อสำหรับ
แม่ขอบใจหลายๆ
ฝากจังมาเยี่ยมเจเลก็ให้หายเร็วๆค่ะดงๆนะคะให้มาท่านบุญบังไฟอีกเด้อ
มันจะสิได้ย่างจอกไปมั้ง
เธอก็ต้องไปเต้นสมานแผล จะได้หายไวๆ
บ่เป็นอำมาลานะคะ
<laughs> เออ
เอ
เนาะ
อ
นั่งอำมาลาน้องน้องยังปอดปอดอยู่ไปเต้นเซอร์
เอ อ
โอเคแล้วพี่น้องเอ๋ติดตามคลิปหน้ากันละกันวันนี้ขึ้นมาเยี่ยมเจแหล่ค่ะขอให้หายไวๆเด้อไปแล้วพี่น้องติดตามกันหน้าค่ะ อาซาซา